สวัสดีครับ X Y Z และ Xston Cast Gameing วันนี้ผมจะมาเกมหัวกะลากันนะครับ หัวมันลานะ หัวมันขึ้นลาครับ โอเค แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะ นะหัวกะลา ก็นะ ก็นะ หลังจากที่โดนน้ำแข็งไปนะ ก็ซึ้งเลยนะดีมากเลยนะครับ ก็ ก็เคยเจอผมก็ เคยเจอผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ชื่อ X Y Z หนึ่งสองสาม ที่เกกิน S Store นะครับ ช่างไม่ครับ รอฉันรอเธออยู่ แต่ไม่รู้จะอยู่คนใดเธอจะมาจะมาเมื่อไรเฮ้เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเฮ้เฮ้เฮ้เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเบบี้อยู่ไหน คนเดียวสอนมันชอบแบบนี้ นั่นว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วว่าไม่ผิด double kill เก็บได้แล้วหนึ่งตัว ไม่โชว์กากเว้ยไม่โชว์กากเจอโหดก่อน ไม่โชว์กากโชว์โหดเว้ย นี่ครับก็ ต่อกันเลยครับ วันนี้ก็ครั้งนี้ก็ไม่กล้าจะพูดก็นะ ซึ่งคลิปไอ้ไอ้ที่เย็นนะก็คือพูดก็หลายครั้งนะ เพื่อไอ้จัดโดนลมกูดิ นะเฮียอะไรนะ กดอะไรผิดนะฉันผิดเองฉันผิดเองที่ทำให้เธอเพ้อไปฉันรู้ดีว่าเธอไม่ชอบข้างใครเอาไอ้สัตว์มึงอยู่นี่นี่เองวะ นี่มึงกระโดดลงมา มาเคลียร์กันเลยมา ขอบคุณ ดูมันยิงกู ดูดิว่าไม่ไม่เคยเจออะไรกับอื่นมั้งไง ก็กูตายหรือเดอ ดู สัตว์ฉันรู้ดีว่าเธอไม่เจอกันจะทำยังไงก็ไม่รู้เฮ้แปลก แปลกกับมึงทุกทุกครั้ง เอ๊ะมึงแปลกจัง ก็ดูดิดูมันใช้ปืนได้แล้วกบกูก็น้อยมาก อืม ดิก็ดูบอทดิเก่งกว่ากูเยอะเลย ไอเอ็มว่าแต่บอส ว่าแต่ว่าแต่อีก shit reload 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 จะที่หนึ่งที่เดียวจะที่หนึ่งให้ได้ เลือกกูเป็นที่หนึ่งแล้ว กูเป็นที่หนึ่งครับกูที่สองก็ดีอ่ะ แล้วก็ โอ้โหที่สองโอ้โห น่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลย โอ้โหเดี๋ยวนี้แม่งแหลกตลอดเลยวะ นั่นมันนะครับ ต่อไปครับต่อไป จบ แถว เจอ แล้วก็วัด เฮียเฮีย อีกอีกเวลดูเวลยี่สิบแล้ว ส่วนนี้ขอจบเพียงนี้ ก็มัน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันยังไม่ตื่นตาตื่นใจ ผู้ชมก็อยากเหงา เขาอยากเหงา เหี้ยอะไรวะ ผู้ชมครับ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอไอ้นั่นครับ